สวัสดีค่ะ รายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหา วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย Scratch ค่ะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย Scratch นะคะ โปรแกรม Scratch สามารถนำมาฝึกเขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้ เราก็ต้องออกแบบอัลกอริทึมก่อนนะคะ จากนั้นนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาวางต่อกันเพื่อให้โปรแกรมทำงาน เราสามารถสร้างเป็นโปรแกรมแอนิเมชันได้ สามารถเขียนโปรแกรมคำนวณได้ และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถนำมาทำโครงงานเกมคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ เราฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย Scratch กันค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะฝึกเขียนบนเว็บไซต์นะคะ ในรูปแบบออนไลน์ที่ www.scratch.mit.edu เริ่มกันเลยค่ะ เข้าเว็บไซต์ Google นะคะ ค้นหา Scratch เลือกเว็บไซต์แรกค่ะ scratch.mit.edu หน้านี้นะคะให้นักเรียนเลือก Start Creating ของนักเรียนนะคะ ถ้ายังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นักเรียนกดที่รูปโลกนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ จะมีภาษาไทยอยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ และดูวิดีโอแนะนำโปรแกรมเสร็จแล้วนักเรียนกดโค้ดได้เลยนะคะ ส่วนของโค้ดส่วนนี้นะคะ คือส่วนของชุดคำสั่งและบล็อกคำสั่ง บริเวณนี้นะคะ จะเป็นส่วนของพื้นที่ที่จะต้องใช้เขียนโปรแกรมนำบล็อกคำสั่งมาวาง และบริเวณด้านขวาสุดจะเป็นบริเวณของเวที เรามาลองเขียนโปรแกรมให้แมวพูดได้กันนะคะ คลิกกลุ่มคำสั่งเหตุการณ์นะคะ เมื่อคลิกธงเขียวนะคะ จากนั้นค่ะ คลิกกลุ่มคำสั่งตรวจจับค่ะ เลือกบล็อกคำถามนะคะ ถามคุณชื่ออะไรตรงนี้สามารถเปลี่ยนข้อความได้นะคะ และกลับไปตรงรูปลักษณ์นะคะ ใช้บล็อกพูดสวัสดีและรอ 2 วินาทีนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนข้อความได้เช่นกัน และนำคำพูดสวัสดีมาใส่นะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นกัน แต่ตรงนี้คุณครูจะให้สวัสดีคุณก็คือคำตอบที่ลูกแมวจะตอบนะคะ โอเค เรามาลองดูค่ะ กดเริ่มโดยการกดเล่นโปรแกรมเห็นไหมคะ เมื่อเรากดธงเขียวปุ๊บ แมวก็จะขึ้นมานะคะ ถามคุณครู แมวก็จะถามว่าคุณชื่ออะไรคุณครูตอบเลยว่าครูน้องค่ะ โอเคสักครู่หนึ่งแมวก็จะพูดว่าสวัสดีครูน้องนักเรียนเห็นไหมคะ โอเค นี่คือลักษณะของโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปลองฝึกกันดูนะคะ จากคลิปวิดีโอค่ะ